สวัสดีครับพบกับผมครับกริชพลเดชวิสัยครับ ตอนนี้นายกรัฐมนตรีของเราก็อยู่เมืองนอกนะครับอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับเมื่อวานผมพูดผิดไปพูดไปว่าฝรั่งเศสจริงๆแกอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็เดินหน้าเต็ม steam เลยจริงๆทำงานอยู่ที่นู่นก็ทำงานประชุมประชุมแล้วก็ประชุม ไปแสดงตัวไปโชว์ ไปพบปะกับคนนู้นคนนี้เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับคิวไม่ว่างเลยจริงๆและได้พบกับผู้นำทางด้านเศรษฐกิจ คุยกันนอกรอบทั้งในรอบเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ดี พี World ไม่ว่าจะเป็น Coca-Cola ไม่ว่าจะเป็น Astra ไม่ว่าจะเป็น Google ไม่ว่าจะเป็น Bayer แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น เอ ดับเบิลยู เอส ก็ไปคุยนะครับเพื่อจะชักชวน กลุ่มคนพวกนี้มาลงทุนในประเทศไทยและก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะความคืบหน้า ในเรื่องเกี่ยวกับ แคมบริดจ์แล้วก็ ไปเซ็น เอ็ม โอ ยู การค้าเสรี เอฟซ่าเรียบร้อยไปแล้วนะครับผม ระหว่างที่คนหนึ่งก็ทำงาน ทำงานทำงานทำงานก็ทำงานกันอยู่ ทำงาน ไม่ได้ทำงานธรรมดานะครับยังต้องสั่งการเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า สั่งการมาที่รัฐมนตรี ทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้อง ไม่ได้อยู่เฉยๆไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเล่นๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วนอีกกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะด่าก็จะต่อต้านก็จะพูดจาปราศัยออกไป ไม่มีเรื่องอะไรจะพูดก็เป็นเรื่องชุดนะครับนี่ครับนายกรัฐมนตรีเอาชุด ผ้าทอของหนองบัวลำพูนะครับไปให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศ คราวนี้พวก พวกต่างประเทศมันก็รู้จักแล้วมันก็สงสัยแล้วว่าหนองบัวลำพูนี่คือคืออะไรวะมันเป็นยังไงว่ามันอยู่ตรงไหนนั่นแหละครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีดีไหมวะ ดีเลย ทำไมไม่ดีอ่ะแล้วเราเคยเห็นนายกรัฐมนตรีที่ขยันขันแข็งแบบนี้ไหมวะ เคยเห็นไหม โชคดีที่ท่านพูดภาษาอังกฤษพอได้นะก็พอสปีก คุยกับคนนู้นคนนี้พอได้ ก็ถือว่าเป็นแต้มต่อ อ่ะ แล้วปรากฏว่าโพลต่างๆก็ออกมา ก็ ดีวันดีคืนจริงๆครับก็เบียดกันไปเบียดกันมาระหว่างนายกอิงกับ หัวหน้าพรรคหัวหน้าพรรคเท่ง ที่จิบน้ำนี่ผมจะโชว์แก้วแก้วกาแฟผมกินโพสเฉยนะ ก็เบียดไปเบียดมาก็ดีนะครับก็ถูกต้องนะครับก็ต้องเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ยเบียดกันไปเบียดกันมาเพราะว่าคนหนึ่งก็เป็นนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านไงจะไปเบียดกับคนอื่นมันก็ไม่ใช่ที่หรอกนะครับผม แล้วเป็นไง กิจการภายในประเทศก็ดำเนินอยู่หลายคนก็โทรมาถามผมว่า ไอ้ไอ้คาสิโนเนี่ยไอ้ Entertainment Complex เนี่ยจริงๆมันเป็นยังไงเห็นโดนต่อต้านเยอะแยะมากมายเห็นคุณจตุพรพรหมพันธ์เขาออกมาพูด ว่างานเนี่ย มัน เป็นการที่หลอกพี่น้องประชาชนนะ ที่ทำ Entertainment Complex หลอกจริงๆมันไม่ใช่หรอกมันเป็นการทำคาสิโน แล้วคาสิโนจริงๆก็ไม่ได้ทำไม่ไม่ได้หรอกก็จะเป็นการเอาพนันออนไลน์ มาทำนู่นนี่นั่นก็จะมีการฟอกเงินจะมีการผู้ที่ได้ประโยชน์ก็คือคนทำก็เหมือนกับ รัฐบาลได้ประโยชน์หรือเปล่าว่า คุณทักษิณ นายกอิงได้ประโยชน์หรือเปล่าก็พูดไปเป็นทำนองนั้นนะแต่ผมฟังดูแล้วก็ไม่ได้สับอะไรเท่าไหร่ ยังไม่ได้มีอะไรที่จะมา มาพูดถึง ไอ้ Entertainment Complex นี้เป็นเรื่องเป็นราวก็ยังปลุกไม่ติดแล้วครับ ไม่ติดแล้วก็มีหลายคนก็ออกมาต้องทำประชามติบ้างทำนู่นทำนี่บ้าง เอ อาร์ ก็ประชามติประชามติ ประชามติคุณรู้ว่ามันผ่านเงินเท่าไหร่กว่าจะได้มาแต่ละเรื่องเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมก็มาพูดถึงมาพูดให้พวกเพื่อนฝูงฟังแล้วกันว่า Entertainment Complex เนี่ยมันคืออะไรนะครับพูดแบบย่อๆให้พวกเรา ได้รับรู้ภายในไม่กี่นาทีเนี่ยนะ แล้วทำไม มันคืออะไร มันชื่อเต็มๆมันก็คือ Thailand Entertainment Complex ความบันเทิงครบวงจร คือรัฐบาลชุดนี้ผลักดันรัฐบาลชุดนี้ไม่ใช่รัฐบาลไม่ใช่เฉพาะพรรคเพื่อไทยนะคือรัฐบาลชุดนี้เข้าใจไหมชุดนี้ก็คือทั้งชุด รวมหมดนะครับ แล้วทำไม ต้องมีนะครับไม่มีได้ไหม ไม่มีได้ครับ นายกอิงประกาศไม่เอา Entertainment Complex ได้ครับแล้วก็ไม่โดนโจมตีด้วยไม่มีก็ไม่มี กูก็ไม่ต้องเหนื่อยกูก็ไม่ต้องทำอะไรกูก็อยู่ของกูเฉยๆอย่างนี้แต่ทำไมต้องมี จริงๆเรื่องนี้มันมีมาตั้งนานแล้วนะครับ มันเกิดขึ้นในสมัยลุงตู่ดูแล้วครับ แล้วหลังจากนั้นก็ครม.ก็มีอนุมัติในหลักการ คือเป็นพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรนี่ครับ แล้วก็มอบหมายให้สำนักงานกรรมการกฤษฎีกา นำไปปรับปรุงรายละเอียดก่อนส่งให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาครับ รัฐบาลยืนยันว่าเรื่องนี้จะทำให้ประเทศเติบโตและมีตัวเลข จี ดี พี สูงขึ้นอย่างมาก ทั้งหมดจะเป็นผลดีให้กับประเทศในอนาคต ท่ามกลางความกังวล ของคนในสังคมเรื่องคาสิโนที่จะรวมอยู่ใน Entertainment Complex กลัวไง ก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งก็กลัวไงเมืองพุทธเมืองพุทธเมืองพุทธแต่ไอ้คนที่พูดเนี่ย บางทีแม่งก็ไปล่อ ล่อเด็กข้างบ้านก็มีนะไอ้คนที่พูดเนี่ยไอ้คนที่พูดเนี่ย บางคนก็ชอบไปเล่นม้าเล่นมวย นะไปเล่นสนุกเกอร์ก็มีนะ ไอ้คนที่กลัวเนี่ย บางทีก็ไม่ได้คนดีวิเศษวิโสอะไรครับก็คือ ไม่ชอบอะเมืองพุทธเว้ยแต่ไม่เคย ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเลยก็มีนะเว้ยไอ้คนพวกนี้นะเออ เอามารู้จักกันดีกว่าว่ามันคืออะไรวะ มันไม่ได้มีคาสิโนอย่างเดียวนะมันมีคาสิโนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นะ มันเป็นนโยบายของรัฐบาล ที่จะเร่งส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยส่งเสริมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ เพิ่มแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้น ก็คือสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยแหละ ก็มีหลายอย่างเดี๋ยวบอกให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างบอกบอกย่อๆไปก่อนแล้วกันก็มีสวนน้ำสวนสนุกศูนย์การค้า สถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยคอนเสิร์ตมีเทศกาลมีแข่งขันกีฬาระดับโลก นะเนี่ยก็มีพวกนี้ บางทีก็บางคนก็บอกน่าจะมีสกีด้วยเอาสกีจำลองมาเลยเป็น เป็นลานสกีหิมะเทียมอะไรทำนี้เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมาย ในนี้นะครับ แล้วมันคืออะไรครับ Entertainment Complex มันครบวงจรยังไง มันคือเขตพัฒนาพิเศษที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ของครอบครัว ระดับโลกครับ เอาประสบการณ์ต่างๆมาทำแล้วก็มีมุ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็กลุ่มเป้าหมายก็คือว่านักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อสูงนะ นักท่องเที่ยวกระจอกกระจอกนักท่องเที่ยวไม่มีจะกินไม่มีจะแดกไม่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายนะ นี่คือกลุ่มเป้าหมายคือพวกไฮโซอ่ะ พวกไฮโซพวกเซเลบทั้งหลาย นะ แล้วทำไมมันต้องมี เพื่อยกระดับไงในการพัฒนาศักยภาพของประเทศหลายมิติ กระตุ้นเศรษฐกิจเสริมเสริมการท่องเที่ยวการสร้างงาน การกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นยังไง มันเกิดการลงทุนเบื้องต้นเป็นแสนล้านนะ รายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าประเทศมากขึ้นก็ส่งผลทางเศรษฐกิจในด้านกว้าง แล้วก็มิติในด้านการท่องเที่ยวล่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ เข้ามาเพิ่มขึ้น นะแล้วก็มีการเพิ่มค่าใช้จ่ายมากขึ้น วิธีการสร้างงานโอ้โหถ้ามีคอมเพล็กซ์นี่มันต้องมีงานอยู่แล้วที่หนึ่งก็มี เป็นหมื่นสองหมื่นตำแหน่งแล้ว ที่จะต้องจ้างงาน มันก็โอ้โหมีงานเยอะไม่ว่าจะงานตั้งแต่เริ่มต้นการออกแบบการก่อสร้างพอสร้างเสร็จแล้วก็มีมีการ โดยสาร การทำงานในสถานบันเทิงการทำธุรกิจโอเยอะแยะมากมายนะครับผม นะ แล้วเพิ่มรายได้ให้กับรัฐยังไงรัฐก็ได้ภาษีไง มีโรงงานห้าดาว มาเกิดขึ้นมีสวนสนุกมาเกิดขึ้น รัฐก็ได้ค่าธรรมเนียมค่าใบอนุญาตค่านู่นค่านี่เยอะแยะมากมาย นะ แล้วก็สามารถเอาเงินเนี่ยมาปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของประเทศการดูแลสังคมการศึกษาการสาธารณะต่างๆยังมีโครงการว่าจะเอาเงินมาเป็นการศึกษาให้กับ กับเยาวชนก็มีเนี่ยมันมีถ้ามีขอให้มีเงินเถอะ มันก็จะมาครบหมดเลยเอาเดี๋ยวผมมาขยายให้ฟังว่า มันมีอะไรบ้างในนั้นก็ หลับตานึกเลยมีศูนย์การค้า ศูนย์การค้าก็ไม่ได้ศูนย์การค้าธรรมดานะ มันมีสถานที่จัดการประชุมด้วยแบบใหญ่ๆนะเว้ยไม่ใช่ศูนย์การค้าจิ๊บจิ๊บแบบโลตัสมินิ อะไรไม่ใช่นะเว้ย ใหญ่ๆมาคือมาเลย มันมีศูนย์การประชุมระดับชาติ อยู่ในนี้ นะ โรงแรมอ่ะไม่ใช่ห้าดาวนะเว้ยต้องหกดาว หกดาวเลยทีเดียว นะ แล้วก็มีการพื้นที่ที่จัดประชุมแล้วก็มีส่งเสริมวัฒนธรรมส่งเสริมสินค้าโอท็อป อะไรทำนองนี้เยอะแยะมากมายไปหมดสวนสนุกต้องมี สวนสนุกแบบมือถือมาต้องนึกภาพนะเว้ย สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำมันมีอยู่แล้วสวนน้ำสวนน้ำนี่สวนน้ำแล้วก็สวนน้ำแล้วก็มีสระว่ายน้ำสนามกีฬาเว้ยสนามกีฬานี้ไว้แข่งขันแม่งชิงแชมป์ระดับประเทศเลย ชิงแชมป์โลกแม่งเลยอยู่ในนี้นะ แล้วก็จะมี ร้านอาหารนี่ก็มันมีอยู่แล้ว ไนท์คลับมันมีอยู่แล้ว ผับบาร์กิจการอะไรมันมีอยู่แล้วแล้วก็ หนึ่งในนั้นก็คือคาสิโนครับที่กลัวกันเป็นนักเป็นหนา การกำกับคาสิโนนะครับมันมีมาตรการที่รัดกุมผมจะบอกให้นะ มันรัดกุมมากๆมันไม่ใช่ใครสีรัศาก็เดินไปเล่นได้อย่าว่าแต่คาสิโนในประเทศไทยและไอ้บ่อนในประเทศไทยเนี่ย บ่อนที่มีอยู่อ่ะ ไม่ใช่ใครก็จะเข้าได้นะ ผมอยู่ๆผมจะเข้าไปเล่นในบ่อนเข้าไม่ได้นะไอ้เด็ก ที่ดู ประตูมันไม่ให้เข้านะเว้ย ต้องมีคนรู้จักต้องมีคนพาไปต้องมีคนจำนะไปครั้งแรกๆต้องพาไปแล้วก็มีติ๊บเด็กมันพอครั้งที่สอง มันก็จำหน้าเราได้ถึงจะเข้าไปได้ นี่เขามีมาตรการเยอะแยะมากมายผมจะบอกให้ไม่ต้องกลัวหรอก เป็นห่วงว่าจะเป็นการมอมเมาในเรื่องเกี่ยวกับ การพนัน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันจะมอมเมาหรือไม่มอมเมา เอาการศึกษาเลยครับ รัฐบาลเขาศึกษานะ เขาไม่ได้อยู่ๆนึกแม่งหลับตานึกจะทำก็ทำนะ เขาศึกษาไป ไปเป็นกรณีศึกษาหมดแล้วนะ ที่หมาเก๊า มีรายได้ จากสถานบันเทิงครบวงจรเท่าไหร่ต่อปี สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์เวียดนาม เนี่ยพวกนี้เขาไปศึกษามาหมดแล้ว นะ แล้วปรากฏว่า แนวทางที่ จะมาทำ Entertainment Complex ในประเทศไทย ไม่ใช่แบบว่า ไอ้คนมาทำแบบแม่งกองแกงนะคนมาทำนี่ต้องแม่งระดับลาสเวกัส ระดับมาเก๊า ระดับสิงคโปร์ ไม่ใช่มากองแกงหลายคนบอกว่าเฮ้ยถ้ามันดีจริงทำไมกัมพูชา แม่งยังจนอยู่วะทำไมพม่ายังจนอยู่วะ เออ ทำไมยังจนอยู่วะทำไมมันดีจริงเอ้ยมันคนละเรื่องกันเว้ย มันมีไปดูว่าเขามีรายได้เท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าคาสิโนจะทำให้ร่ำรวย ไม่ใช่ แต่เป็นเป็นรายได้ของประเทศ คือมึงพูดอย่างนี้มึงก็พูดได้เฮ้ยทำไมมันทำไมท่านต้องรวย รายได้ รายได้ของประเทศไม่ได้มาจากรายได้คาสิโนเว้ย มันมาจากทุกหนทุกแห่งเว้ย มันไม่เกี่ยวกับคาสิโนอย่างเดียวพูดอย่างนี้ก็พูดเอามันพูดเอาสนุกปากกันเลยไม่ใช่แล้วคนที่มาทำนะเขาไม่ได้มาทำซีซัว ถ้าเขาทำไม่ดีนะเขาก็มีผลว่าไอ้คนที่มาทำ เกี่ยวกับ Entertainment Complex ทั้งวงจรนี้ เขาไม่ได้บริษัทไก่กานะเขาต้องจดเป็นบริษัทอยู่ในตลาดหุ้นด้วย เอาจริงๆแล้วถ้ามาทำไม่ดีทำผิดกฎกติกา ควบคุมคนเข้าไปเล่นไม่ได้อะไรไม่ได้ บริษัทเขาก็เสียหายมันก็มีผลต่อหุ้นของบริษัท แม่ของเขาเสียหายมันเป็นไปได้เขาเขามาทำนะ เขาต้องทำสุดๆแล้วเมืองไทยอ่ะ เป็นเมืองที่น่าทำ ที่สุด <coughs> จะบอกให้ มันเป็นการเสริมทัพในการท่องเที่ยว ที่ผ่านๆมามีทุกรัฐบาลอยากทำแต่ไม่กล้ากลัวปอดแหกกลัวโดนด่ากลัวเสียคะแนนเสียง แล้วเป็นยังไงก็ไม่เห็นได้คะแนนเสียงกันสักคน พรรคก็ตกต่ำกันไปเรื่อยๆมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ไม่ทำ แล้วก็ยังไงอ่ะ ฮะ นี่ครับคือความกล้าหาญชาญฉลาดกล้าหาญชาญชัยของนายกอิงกล้าหาญชาญชัยของรัฐบาลชุดนี้มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเว้ย จะรออะไรอ่ะ จะรอทำไมอ่ะ ฮะ แล้วประเทศไทยเราจะเป็นประเทศสากลได้ยังไงวะ ฮะ สากลได้ไงเมืองพุทธเหรอเมืองพุทธเราเราเคร่งครัดศาสนาพุทธกันจริงหรือเปล่าวะ เห็นแม่งก็ทะเลาะด่ากันไปด่ากันมาไอ้พวกรักศาสนาพุทธไอ้รักพระพุทธเจ้าทั้งนั้นแหละที่ด่ากันไปด่ากันมา แล้วมึงรักพระพุทธเจ้า แล้วมึงก็ด่ากันเองพระพุทธเจ้าท่านจะชอบเหรอวะ เออแล้วก็บอกมันเป็นเมืองพุทธเมืองพุทธ เหมือนพุทธไม่เคร่งเลยพม่าแม่งเคร่งกว่าเราอีก นะ ส่วนทาง มุสลิมอ่ะมาเลเซียอินโดนีเซียเขาเคร่งกว่าเราอีกเขาเคร่งศาสนามุสลิมกว่าเราอีก เขายังเปิดได้เลยมันต้องแยกแยะไอ้นี่ก็พูดแบบ สักแต่ว่าจะพูดก็พูดแม่งไปเรื่อยเปื่อยนะ ฮะ เพราะฉะนั้น ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยผมก็ไม่ได้สนใจครับแต่ผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง มันดีสิครับทำให้คนไทยอ่ะ ไม่ต้องไปเล่นเมืองนอก ก็มาเล่นในเมืองไทยพวกนักเสี่ยงโชคเมืองไทย ไปเล่นกันที ไม่ใช่เป็นสิบล้านนะไปได้เสียกันเป็นร้อยล้าน อยู่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยแหละครับ เนี่ยบอยเป็ดอย่างเงี้ยพนมเปญอย่างเงี้ย ไม่ต้องนั่งเครื่องบิน นะ เราจะนั่งเครื่องบินหน่อยก็ไปฟิลิปปินส์ ไปมาเก๊า นั่นแหละก็เอาเงินไป ไปทิ้งเท่านั้นเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วเราก็มาทำในเมืองไทยแล้วคาสิโนที่เมืองนอกเป็นของคนไทยนะเว้ย ของคนไทยก็เยอะแยะมากมายนะเว้ยที่ไปทำที่เมืองนอก แต่นั้นเขาทำแบบคาสิโนอย่างเดียวเขาไม่ได้ entertainment complex นะเว้ย นี่เว้ยของเราแม่งยิ่งใหญ่มาคือมาเลย จริงๆนะ อ่ะผมก็จะสรุปให้ฟังแค่นี้ก่อนเอาง่ายๆเอาพูดแบบภาษาบ้านๆไม่ต้องไปรายละเอียดเยอะอาจจะมีรายได้กี่แสนกี่หมื่น กี่พันล้าน เออต้องกี่พันกี่หมื่นกี่แสนล้านยังไม่ต้องอะไรได้ส่วนคนที่โจมตีก็โจมตีกันไปโจมตีเพราะว่า ก็กลัวไงถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยทำสำเร็จ สมัยหน้าก็จะได้เป็นต่อไง ก็เลยกลัวไงก็ต้องสกัดกั้นคือ พรรคเพื่อไทยทำอะไรนายกรัฐมนตรีนายกอิงทำอะไรก็ผิดไปหมดแหละครับ ผิดไปหมดเห็นเขาสั่งการเรื่อง พี อี อะไรนะเห็นสั่งการเรื่อง ไอ พี เอ็ม สองจุดห้า มา นั่นแหละ เขาสั่งการมาแล้วถูกที่ถูกตัวถูกคนเลยนะสั่งการไปที่รัฐมนตรีแต่ละคนนะ อย่างนี้ถือว่านายกอิงไม่มีความรู้หรือวะ เขาทำการบ้านมาดี ดีมากๆแล้วเขาก็หาข้อมูลที่จะไปพูดคุยกับ ไอ้พวกนักธุรกิจ ต่างๆเอาดิผมว่านายกอิงเอาอยู่ไอ้ทำก็ทำเหอะ มาเจออิงอ่ะมึงจบแน่ เอาจริง จบแน่ เอาจริงไอ้ทำก็ทำเหอะ เอาเชื่อเดี๋ยวแล้วประเทศไทยจะไปในทางที่ดีด้วย จริงเพราะว่า เอานะเดี๋ยวค่อยดูกันรัฐบาลเราแม่งไม่ได้โง่ไม่ได้ควายหรอก เดี๋ยวตอนนี้สิ่งที่ นายกทักษิณพูดผมอยากจะ ให้นายกอิงตั้งเป็นโฆษก โฆษกรัฐบาลนะ จริงๆพูดจาอะไรออกมาโอ้มันแม่งน่าฟังนะแล้วมันก็ทำได้ทำได้ทุกเรื่องนะ ทำให้มีความหวังนะแรกๆผมไม่มีความหวังนะตอนนายกเศรษฐา เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วมาเปลี่ยนถ่ายมาเป็นนายกอิงมาเป็นนายกรัฐมนตรีผมไม่มีความหวังนะผมก็แต่ก็เอ้ยก็ยังดีเว้ย ยังไงก็เสมอโตว่าคงไม่แย่ไปกว่ารัฐบาลลุงตู่หรอกเพราะรัฐลุงตู่เขาเป็นทหารเนี่ย อันนี้เขาเป็นนักธุรกิจเนี่ยแต่ปรากฏว่าโอ้โหดีวันดีคืนขึ้นเลยและยิ่งนายกทักษิณออกมา เป็นโฆษกรัฐบาล ในการหาเสียงนายกอบจจริงๆมัน มันไปหาเสียงนายกอบจแต่พูดถึงนโยบายรัฐบาล เราก็ได้ความรู้เว้ยเราก็ฟังรู้เรื่องเว้ย แกพูดแต่ละเรื่องฟังรู้เรื่องเว้ย ฟังว่าจะทลาย การค้าแบบผูกขาดอย่างเงี้ยเรื่องเกี่ยวกับข้าว โอ้โหฟังนะ เก็ตเลยว่ะเนี่ยเด็กๆเนี่ยลูกชาวนาเนี่ย ทำขายข้าวทางออนไลน์เนี่ยอาจจะขายไปได้ทั่วโลกก็ได้ เออฟังแล้วเก็ตเลยไอ้หนึ่ง หนึ่งอำเภอที่ไปเรียนต่อเมืองนอกเนี่ย โอ้ แล้วไปเอาตังของไอ้พวก พวกแบงค์เนี่ย แบงค์มันรวยชิบหายไว้ปวงก็ตังค์มันมาเนี้ยโอ้โหฟังแล้วแม่งเก็ตเลย อะ วิธีการแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า มันไม่ได้อยู่ๆจะมาแก้ได้ ไม่ได้จะอยู่จะมา ทำฝนเทียมอยู่ๆจะมานู่นนี่โอ้โหมันต้องครบทุกวงจร ครบหมดเลย ทุกอย่างทุกกระทรวงว่างั้นเถอะ การเผาหญ้าเผานาเผาทบทุกอย่างรวมทั้งต้องคุยกับอาเซียนด้วยเพราะมันพื้นที่ใกล้เคียงมันก็มีผลต่อ พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งนั้น นั่นแหละเขาก็กำลังทำอยู่ไม่ใช่เขานิ่งนอนใจ ฮะ พอฟังแล้วก็ได้ความรู้อ่ะ ก็ฉลาดขึ้น อะไรว่าคนอายุเจ็ดสิบกว่ายังไม่เอาเรื่องราวเหล่านี้ เก่งเก่งจริงๆแล้วมีที่ปรึกษาไงมันสุดยอดเลย ทางที่ดีก็สงกรานต์นี้ก็ให้ นายกยิ่งลักษณ์มาช่วยงาน มาช่วยงานอีกอีกอีกงานหนึ่งก็ดีเหมือนกันถ้ามีนายกทักษิณมีนายกยิ่งลักษณ์ได้รัฐบาลก็จะได้ไป เป็นไปแบบด้วยดีเพราะนายกยิ่งลักษณ์มีประสบการณ์ อย่างสูงเหมือนกันนะในการแก้ปัญหาต่างๆโดยเฉพาะเรื่องน้ำท่วมเนี่ย นายกยิ่งลักษณ์เก่งมากๆนะและจัดการปัญหานี้ได้ ได้ดีจริงๆให้มาตั้งเป็น ที่ปรึกษาฝ่ายน้ำท่วมก็ได้ ก็สุดยอดเลย เราจะเห็นมีนายกรัฐมนตรีคนเดียวแม่งได้ตัวแถม ได้นายกเศรษฐาเป็นตัวแถมได้นายกยิ่งลักษณ์เป็นตัวแถมได้นายกสมชายเป็นตัวแถม แล้วก็ได้นายกทักษิณเป็นตัวแถมโอ้สุดยอดเลย สุดยอดอะจริงๆนะเราก็คาดหวังไว้แล้วเป็นไงดิจิตอลวอลเล็ตเดี๋ยวยี่สิบเจ็ดนี้ก็รับตังค์กันทั่วหน้าแล้วบวกหกสิบ up อะ ไหนบอกไม่ได้วะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วะได้มาสองเฟสแล้วเดี๋ยวเฟสสามก็จะออกอีกแล้ว นะยังไงก็โอเคนะ นั่นแหละครับเรื่องราวที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับส่วน พวก ม็อบต่างๆก็ให้กำลังใจนะก็ทำไปขยันไปหามุมมองใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆมาพูด ดีกว่าและไหนที่เชียร์ได้ก็เชียร์ไปเถอะมันเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน จะบอกให้นะครับผม อ้าว เอามาคุยถึงคนคุ้นเคยแบบอาจารย์ออสกับทนายเดชา จริงๆผมคุ้นเคยนะ อาจารย์ออสผมก็เคยได้นั่งกินข้าวกับท่านนะเว้ยแต่ทนายเดชายังไม่เคยเจอตัวเป็นๆแต่ก็ถือว่าเป็นคนคุ้นเคยเราก็ติดตามมาตั้งแต่โซเชียลแล้วก็มีปัญหากัน ก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมา อาจารย์ออสก็มักจะชนะอาจารย์ออสโดนทนายเดชาฟ้องก็มักชนะชนะไม่ใช่มักชนะแล้วพออาจารย์ออสฟ้องทนายเดชาคดีแรกอาจารย์เดชาก็แพ้ทนายเดชาก็แพ้ นะ แล้ว ทนายของผมนะครับทนายกรเนี่ยเป็น เป็นหนึ่ง ในทีมทนายของอาจารย์ออส แล้วกรณีของทนายเดชาเนี่ยทนายกร เป็นทนายให้แล้วก็ชนะเนี่ย ชนะก็ถือว่าต้องยกเครดิตให้ทนายกรนะ แล้วผมก็พูดคุยกับทนายกรว่าเห็น คุณหนุ่มกรรชัยเนี่ย หนุ่มกรรชัยจะมาไกล่เกลี่ยให้จะให้อาจารย์ออสกับทนายเดชาดีกัน จูบปากกัน ผมก็ถามทนายกรว่า คุณในฐานะที่ใกล้ชิดอาจารย์ออสว่าไงวะ ทนายกรก็คิดตรงกับผมนะว่าก็ควรจะไกล่เกลี่ยควรจะดีกัน จริงเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไงไม่ใช่เราเดี๋ยวผมไม่ได้เกี่ยวสองคนนี้เขาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไง เขาก็เป็นคนทำงานให้กับชาติให้แผ่นดินไง เขาก็เป็นคนที่ออกมาพูดจาปราศัย เรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์ ต่อชาติต่อแผ่นดินไง ก็ไม่ควรจะทะเลาะกันจริงๆ ผมอยากเห็นนะ กรรชัยกำเนิดพลอย จัดการ ให้ทนายออสให้ให้ให้อาจารย์ออสกับทนายเดชามา มาเคลียร์ปัญหากันแล้วก็เลิกล้ากับปันแล้วก็มาร่วมผนึกกำลัง กันแล้วก็ผมก็ ต่อไปเลยก็อยากให้ หนุ่มกรรชัยเนี่ยนะ จับทนายอนันตชัยกับอาจารย์เบียร์ตื่นธรรม มาจูบปากกันมาเคลียร์กันเพราะต่างคนก็ต่างรักพระพุทธศาสนาต่างคนก็เป็นสายพระพุทธเจ้าทั้งนั้นแหละ ก็จะดีกว่าไหมวะเออ ก็ดีๆนะ นั่นแหละ เอาสองคู่นี้ก่อน ส่วนคู่อื่นๆอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขา มันยังไม่ชัดเจน ไอ้ทนายธรรมราชไอ้อะไรจักรวาล ขัดจักรวาลอะไรเรื่องสมรสเท่าเทียมอันนั้นก็เรื่องของเขาเขาก็มีสิทธิ์จะพูดจาปราศัยอะไรไป อันนี้ก็ค่อยๆว่ากันทีหลัง เพราะตอนนี้หนุ่มกรรชัยเนี่ยต้องเป็น ตำรวจโลกแล้วนะ ต้องเป็นตำรวจโลกของประเทศไทย ถือว่า มีบารมีสูงส่งแล้วนะ จริงๆ ทั้งวัยวุฒิคุณวุฒิและความที่ ผู้คนนับถือ นั่นน่ะน่าจะ มาเป็นตำรวจโลกแล้วก็มาทำให้คนดีๆ เขาจูบปากกัน จะได้เกิดสิ่งดีๆให้กับสังคม นั่นแหละครับ อันนี้ก็ฝากหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยด้วย ช่วงเดือนมกราคมผมหมดแรงนะคือพรรคพวกน้องๆบอกว่า อาจารย์ไม่เจียม body เลยนะอายุหกสิบกว่าแล้วนะยังไปนู่นไปนี่เดี๋ยวก็ไป อยุธยา กลับถึงพิษณุโลกตีสามเดี๋ยวก็ไปปราจีนบุรี กลับถึงพิษณุโลก ตีห้า แล้วก็เข้ากรุงเทพเป็นว่าเล่นเลย ก็ไปไปมามามันร่างกายมันก็ทรุด ทรุดก็เลยต้องหยุดชาร์จแบต พักหนึ่งก่อน นะ ก็เลยตอนนี้ก็หยุดชาร์จแบตพักหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวเดือนกุมภาก็จะลุยต่อ เดือนมกรานี่หยุด หยุดชาร์จแบตนะ นะครับผม แล้วมีวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมกราคมนะครับต้องไปขึ้นศาลของคดีของ หมอวรงค์เดชกิจวิกรม โอเค ที่ศาลอาญา รัชดา นะครับ โอเคครับ วันที่สี่มกสี่กุมภาพันธ์นะครับผมจะเปิดตัว Pocket Book ที่ผมตั้งใจเขียนขึ้นนะครับชื่อว่าบังมัด นักเลงใจบุญขวัญใจ คนจนนะครับเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วผมก็จะมาขายในช่องนี้นะครับจะหาเงินเข้ากองทุนกิจโพสต์ Channel เพื่อดูแลคนยากไร้คนพิการและก็หมาจรจัดนะครับผม ช่วยซื้อน้ำหอมผมด้วยนะครับน้ำหอมสายมูเตลูกิจโพสต์ Channel เช่นกันนะครับราคาห้าร้อยเก้าสิบบาท วันนี้ที่ติดค้างนะครับกล้วยตาก สองชุดสองคนน้ำหอมสองชุดสองคนนะครับเดี๋ยววันนี้ จะแพ็กเกจให้แล้วพรุ่งนี้เช้าจะนำไปส่งนะครับผม กดติดตามด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยกิ้งกังเข้ามาใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยเบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับวันนี้ขอบคุณครับ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทย ทั้งประเทศครับสวัสดี